ครับอันนี้ก่อน
เราก็มาถึงน้ำตกตาดาวกันแล้ว
เฮ้ย
เอาแล้วลงไป
มาข้างล่างแล้ว
เอาแล้วทำไมเรามาหนาวกว่านี้วะเนาะ
ลมมันแรงกว่านี้
ลุงลุงถ่ายลุงดิลุงมีลุงด้วยครับ
มา
เห็นลุงครับมีลุงเห็นลุงไหมครับ
ไอ้เบสถ่ายตรงนี้นี่หว่าตรงต้นพุกอ่ะ
อ๋ออีกถาม
จะให้แจมเออเนี่ยต้นไม้เนี่ย
เออ เขาแตะได้ปะ
โอ้ยแจม
มันลงมาเล่นได้หรอวะ
ได้ดิ
มีคนมาเล่นวะ
นี่เคยเล่นอยู่ที่ไปนั่งใต้น้ำตกกูไปนั่งด้วย
ไม่ อ๋อกูไม่เคยนั่ง
โคตรเจ็บ
เจ็บ
มาถึงแล้วครับ
อ้าว
นำไปแล้วครับจ่า
โอ้ยเต็ม
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าคึกมากอย่าคึกมาก
อย่าอย่าอย่าเพิ่ง
จะเพิ่งหนาวนะ
ถ้าไหลนู่นเลยนะ
ลื่นลอยลื่นครับ
ถ่ายวิดีโอไว้ป่ะ
ลื่นลื่น ลุงลุงลุง
เฮ้ยของเท้าไม่ work เลย